สีผสมอาหาร วันนี้พี่ใช้เป็นสีชมพู แล้วก็มีคิเรอิค่ะ มีไม้คน มี นี่เลยกลีเซอรีนบอแรก แล้วก็กาวที่เพิ่งเทลงไปเมื่อกี้นะคะ แล้วเรามาดูกันเลยค่ะวิธีทำเทกาวแล้วนะ แล้วก็เทน้ำเปล่าลงไปตามปริมาณของกาวเลยค่ะ อุ๊ยหรือเยอะกว่า เอาเยอะกว่าก็ได้นะคะ ไม่ว่ากัน แล้วก็คนแบบพอมันพอไปนะคะ ประมาณนี้แหละ พอกาวมันไม่แตกตัวกันนะคะ แล้วก็ใส่สีผสมอาหารลงไปค่ะ เดี๋ยวพี่ขอใส่สีก่อนนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่สีกันเลย ก็ใส่ประมาณนี้นะ อันนี้แดงจี๊ดเลย ชีบ คนสีให้เข้ากันเลยค่ะ ดูดิ เดี๋ยวขอตัวไปเช็ดกันนะคะ ค่ะ ต่อมาสีมันเลิกกระเด็นแล้ว เราก็จะคนเลย คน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  ต่อ ไปก็ใส่กลีเซอรีนนะคะ กลีเซอรีน ไปเล็กน้อย ทำไมกลีเซอรีนพี่จะหมดแล้วเนี่ย แล้วพี่เอามาใช้ทำไม ก็มันก็ไม่เท่ากันเท่าไหร่หรอก เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันแบบ มันเป็นแบบเหมือนเยลลี่อยู่เลย เป็นเหมือนเยลลี่นะตอนนี้ แล้วก็ใส่คิเรอิลงไปสัก5ปื๊ดค่ะ 4 5 5ปื๊ดก่อนก็แล้วกัน แล้วก็คนเลย คนนะมันก็ไม่ค่อยเข้ากันมาก นะคะ เดี๋ยวพี่ก็จะค่อยๆใส่คิเรอิ ลงไปกลีเซอรีนด้วย เดี๋ยวเมื่อทำเสร็จแล้วเรามาดูกันเลยนะคะว่า เสร็จแล้วจะเป็นยังไง ไปดูกันเลย เสร็จแล้วค่ะ นี่มันก็จะแบบติดมืออยู่นะ นี่ยังติดมืออยู่เยอะ